การเติบโตของธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปในอนาคตมีโอกาสเสมอ และเดินต่อไปได้อย่างไม่รู้จบตราบใดที่คนเรายังใส่เสื้อผ้า หากทุกคนมองออกไปจะมองเห็นโอกาสอยู่รอบตัว และมองเห็นลูกค้าและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป การเข้ามาสู่ธุรกิจนี้จึงเป็นเรื่องไม่ยากเย็นนัก เปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคนที่ต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา เราสอนการปรับเปลี่ยนจากการสร้าง pattern บนกระดาษแบบเดิมๆ ปรับเปลี่ยนมาเป็นการสร้างในโปรแกรม สร้าง pattern เกรดไซส์และวาง mark ด้วยคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งหมด รวดเร็วแม่นยำสะดวก ไม่ต้องเก็บกระดาษให้เต็มโรงงาน คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรือทำธุรกิจนี้อยู่แล้ว มาเรียนรู้เพื่อต่อยอดธุรกิจเดิมของคุณ หรือคุณต้องการจ้างผลิตสินค้าเป็นชิ้นแบรนด์ของคุณเอง หรือเป็นโรงงานที่รับจ้างผลิต หรืออาจจะไม่รู้อะไรเลย แต่สนใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เชิญเข้ามาทดลองเรียนได้ฟรีครับ เราสอนตั้งแต่เบสิกเริ่มต้นจนกระทั่งไปประกอบอาชีพได้เลยครับ